สวัสดีครับสายหลาครับผม สวัสดีทุกๆท่านที่ติดตามรับชมช่องสายหลาเนาะครับเนาะสวัสดีทั้งสปปลาวนะครับผม สวัสดีทั้งเมืองนอกเมืองนาครับผม สวัสดีสุผู้สุคนนะครับเนาะ มื้อนี้สายหลาก็ได้มาต่อนกคือเก่าครับผม คนมักนกครับ ตอนนี้บุญรอดได้เอิ้นแล้วครับผม อืมเรียกแล้วครับ คือสิเห็นนกแล้วครับ เรียกแล้วครับผมนั่น นกขอดบ่ หลายโพดละ โอ้ย นกขอดหรือนกเขาหน่อยว้ายโดดเข้ามายังเนาะมันเนาะ นกหยังดอกครับผม เนี่ยบ่สัตว์หัน คือสิบ่แม่นนกเขาดอกติ เอิ้นแล้วครับเอิ้นยาวๆครับผม ลุ้นกันยาวๆครับผม นกเอี้ยงหลายโพดครับ หลายๆปานนี้เป็นตาเอาอั่นพิลมเนาะมาซัดเพิ่นนี่หงายท้องส่วนตินี่ เอา ทั้งเรียกทั้งอัน โยนทั้งคู่เอา เห็นและบ่อยู่นี่อยู่ไสเดี๋ยวนี้คือบ่เห็นนำ เอา ลุ้นกันยาวๆครับผม นั่นล่ะครับผม บุญรอดเอิ้นจนเมื่อยแล้วครับยืนซื่อๆเลยบาดนี้ นั่งท่าประมาณชั่วโมงเกือบสองชั่วโมงครับผม นี่นก เรียกตอบอยู่ครับแต่ว่าหันบ่เข้า บุญรอดเอิ้นเอาเอิ้นเอา เมื่อยเดะบาดนี้ ยืนซื่อๆเลยครับ เดี๋ยวผมซูมเบิ่ง ยืนโจโลเลย เมื่อยหลาย เอิ้นบ่เซา เขาบ่มาหา เอาคลิปนี้เอาส่ำนี้เนาะครับเนาะ ก็สิได้กลับบ้านแล้วครับ ขอบคุณอีกเทื่อเนาะครับเนาะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณครับ